คุณยายเป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งนักพากย์ คุณยายคะคิดถึงกองภาพยนตร์
อ่ะ
คิดถึงกองถ่ายละครไหมคะ
คิดถึงอะอยากมากอะตอนนี้ยังอยากเล่นอยู่เลยอะเพราะตัวเองตั้งแต่เด็กๆมาแล้ว นิสัยชอบชอบการแสดง
ถ้าเกิดว่ามีละครติดต่อมา มีหนังติดต่อมา คุณยายก็รับเล่นอยู่ไหมคะเนี่ย
เล่นอะ
ทันทีเลย สุดยอดเลย หนังเรื่องไหนที่ที่รักที่สุดเลย
มาชอบทุกอย่างนะแต่ไหนแต่ไรแล้วใครชวนอะไรไปทั้งนั้นเล่นได้ทั้งนั้น เดี๋ยวนี้ก็ยังอยากเล่นเลย
จริงๆแล้วคุณยายเนี่ยชอบเล่นบทแบบไหนคะ
ชอบชอบเล่นบทบู๊อ่ะ บทเก่งๆอ่ะ
โอ้โห
บทนะเช็คบทต่อยบทอะไรอะไรพวกนี้ชอบเล่นด้วยไป ไม่ใช่โอดตัวอะไรเล่นได้ทุกแบบ
โอ้โห
บอกมาที่บทไหนมาเล่นได้ทั้งนั้นร้องไห้ร้องได้
ไหนร้องไห้สิทำท่าร้องไห้สิคะ
ในทำท่าเศร้า
ดีใจสุดชีวิตดีใจถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย ว่าจริงๆนี่อยู่ๆต้องมาเล่นอะไรอย่างนี้นะนี่เด็กเด็กเล่นอะไรเราไม่ใช่เรื่องของเขามันเรื่องของฉันเขาต้องมายุ่งนะเล่นเล่นที่อื่นสิ
อ่า อ่าแล้วคราวนี้คุณยายใจดีคุณยายใจดี
อ่านี่มีอะไรก็มาบอกยายนะอยากได้ดังดังได้ทองนะเท่าไหร่ บอกยายยายมีตังค์นะเออเจ้า บาทยายให้ได้นะ
โอเค โอเค
เป็นนักพากย์นี่เคยพากย์แบบพร้อมกันได้กี่เสียงคะคุณยาย
ตัวไหนออกมาภาคได้ทั้งนั้นเนี่ยภาคได้ทั้งนั้นนี่
ไหนเสียงเด็กสิคะเสียงเด็ก
เสียงเด็ก
ไม่รู้จักที่อยู่ดูอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ไหนก็ไปที่นั่นดิอ่ะแล้วเสียงเสียง
แก่เลยแต่อายุว่าเสียงหนึ่งร้อย
อะไรวะอ่ะนี่รู้หรือเปล่าว่าบ้านนี้นะมันที่อยู่ของฉันนะไม่ใช่ที่อยู่ของพวกแกที่จะมาเล่นกันมาไหว้ในบ้านนี้ไปนะไปไกลไกลไป
ตอนนั้นมันรู้สึกยังไงที่ได้รับการประกาศเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะคุณยาย
ภูมิใจมากฮะทุกอย่างเนี่ยทำได้ทั้งนั้น คือมันใจมันรักหรืออะไรไม่รู้บอกไม่ถูกนะ
อืมจ้ะ
อยากจะสอนลูกหลานในวงการบันเทิงยังไงบ้าง
ต้องทำตามกฎของเขาอะ
เขาจะสอนพี่ว่าพี่เนี่ยต้องตรงเวลาเราเป็นนักแสดงก็นัดเจ็ดโมงแล้วก็หกโมงครึ่งเราต้องไปถึงละห้ามสายห้ามเลท นะคะไม่สบายก็ต้องไปเราต้องทำหน้าที่ของเราที่ก็เคยสอนพี่มานะคะ
ตอนนี้เราห่างหน้าจอไปแล้วอย่างเงี้ยอยากจะบอกแฟนๆยังไงไหมคะ คิดถึงแฟนๆไหมคะ
อยากให้เขาอยู่กับบ้านอย่าไปเที่ยว เอกะรู้ว่ามีโรคนะ ษาตัวเองให้รักษาตัวเองทุกคน